ดูครับดูฝีมือการหาปลาของ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ฝีมือนะครับเซียนหาปลานะฮะหาปลา
ดูปลาตัวไหนมันมีอยู่
เอาเธออย่างหนาว
เอาปลาตัวไหนเอาลองดูเอา
เดิน
แน่จริงหรือเปล่า
เอา
โจโจโจฟังโจฟัง
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนดอกก่อน เออรอดูครับจะได้ปลาไหมครับ หาปลาสูตรใหม่ครับผม นี่ รู้ทองคอมัน เฮ้ยได้จริงด้วยเออธรรมดา โอ้มันดิ้นด้วยมันดิ้นด้วยโอ้ โอ้ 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 สุดยอด เอ้ย โอ้ได้จริงครับจับปลามือเปล่า จับสองมือด้วย ดูกองเชียร์ครับกองเชียร์ ของแท้ เฮ้ย ไม่เดี๋ยวขึ้นยังไง ขึ้นยังไงก่อนขึ้นยังไงขึ้นยังไง โอ้สุดยอด สุดยอดโอ้ เอาละครับฝากไปถึงใครนะ
เอาไปถึงเจมอสด้วยที่ดำน้ำเก่งๆอ่ะ
เจมอสที่ดำน้ำเก่งๆนะครับขอท้าใช่ไหมขอท้า ดำน้ำโชว์เจมอสนะครับนี่
Yo, are you drinking?
เฮ้ย โอ้ยสงสัยจะชนะเจมอสได้อย่างเงี้ยเออ เออ ไม่ธรรมดา
โอ้ยเจมุ้ยจับไตรนะ
สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนคุณจับปลายังไงครับเมื่อกี้ จับปลายังไงครับ
ไม่ มองแล้ว
มองแล้ว
พอปลามันรู้ ว่าเราจะกระโดด เออเราก็เลย เราก็เลยจับปลามือเปล่า
นี่
ไอ้จับเสือมือเปล่ามันธรรมดาไป
เมื่อกี้ นี่แล้วคลิปนี้ฝากถึงใครครับฝากถึงใครครับ
ฝากถึงเจโมดด้วย เจอที่สระผมได้
จับผมได้ต้องมาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคสวัสดีครับผม ย่างสิครับรออะไร